สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะชาวราศีมีนในช่วงนี้ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะเช่นเริ่มต้นลงมือทำอาชีพที่อยากจะทำหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆบางท่านก็กำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างส่งผลให้ท่านนั้นไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวยุ่งตลอดเวลาต้องแก้ไขกับปัญหาเป็นระยะระยะแต่ด้วยสติปัญญาไหวพริบเป็นช่วงที่ท่านแก้ไขกับปัญหาได้เก่งมากๆท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดให้ท่านช่วยเหลือบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะช่วงนี้งานของท่านจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูงค่ะแต่ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จและผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจแต่ว่ามีสิ่งที่อยากจะขอเตือนท่านนะคะช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดของท่านระวังท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างหรือว่าท่านพูดอีกอย่างคนจะแปลเป็นอีกอย่างนะคะข้อนี้ขอให้ท่านนั้น ระมัดระวังให้มากๆและข้อนี้ท่านจะโดนช่วงนี้ท่านจะมีคนจ้องหาผลประโยชน์ จากตัวท่านโดนเอารัดเอาเปรียบโดนตัดหน้าขอให้ท่านระมัดระวังบุคคลคนนี้ให้มากๆให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนทุกอย่างนะคะเพราะว่าดวงชัดเจนว่าท่านจะโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าช่วงระยะเวลานี้คนจะเข้าใจผิดในคำพูดของท่านคนจะทำให้ท่านเสียหายงานติดขัดล่าช้าให้ถ้าท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนจะไม่มีใครทำอะไรท่านได้แน่นอนค่ะส่วนปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้จะดีขึ้นมีทางแก้ทางออกหรือไม่ก็บางปัญหาก็จะจบลงนะคะงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาก็จะจบลงในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่สำหรับงานที่ท่านเริ่มต้นทำในช่วงนี้ท่านจะต้องตั้งใจทำและให้ท่านอดทนนิดนึงนะคะใจเย็นๆค่ะอย่าใจร้อนเพราะอยู่ในช่วงที่ทำไปแก้ไขกับปัญหาไปแต่ก็ถือว่ามีความคืบหน้า งานไม่สะดุดหรือว่าไม่หยุดอยู่กับที่นั่นเองนะคะ แต่ขอบอกล่วงหน้าเลยนะคะว่าช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยมาก งานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่จะเพิ่มเข้ามาค่ะ แถมงานบางงานจะมีการจำกัดเวลาในการทำส่งผลให้ท่านค่อนข้างที่จะยุ่งและเครียดพอสมควร วันหยุดไม่ได้หยุดต้องทำงานล่วงเวลา ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะยุ่งจนแทบไม่มีเวลาส่วนตัว แต่ท่านโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ หากงานติดขัดล่าขะช้ามีปัญหา มีคนช่วยเหลือ แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเดินทางบ่อยขึ้น จะได้ติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่และหัวหน้างานจะเรียกใช้ไหว้วานท่านบ่อยขึ้น ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานบางอย่างเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ และท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำ และไม่ว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ หากงานนั้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าท่านได้รับมอบหมายให้ทำงาน หรือโปรเจกต์ที่มีความสำคัญมากๆ ขอให้ท่านนั้นจงทำให้เต็มที่ เพราะว่างานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง คนจะชื่นชมและยกย่อง ฉะนั้นทำให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่ ช่วงนี้ทำงานให้มาก และให้ท่านเถียงให้น้อยลง ห้ามทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่เด็ดขาด โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอายุงานมากกว่าท่าน เพราะท่านจะเสียหาย ให้ท่านสะสมผลงานจะดีกว่า เพราะผู้หลักผู้ใหญ่กำลังช่วยเหลือและผลักดันท่านให้โอกาสท่านอยู่นั่นเองนะคะ การติดต่อประสานงานจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆ แต่ว่าทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ ช่วงนี้นะคะปาดเหงื่อรายวันค่ะ แต่จะไม่แย่อย่างที่ท่านนั้นกำลังวิตกกังวลแน่นอน ขอย้ำให้ท่านระมัดระวังคนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าโกงท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีหุ้นส่วน มีลูกน้อง มีบริวาร และท่านใดที่ทำมาค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังคนเอารัดเอาเปรียบ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรก รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ และเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านเป็นหลัก และเกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านของท่าน เช่น รายจ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรัก หรือว่าบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิก ช่วงนี้จะมีข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านบางอย่างหาย หรือว่าชำรุดพังเสียหาย ซ่อมไม่ได้ต้องซื้อของชิ้นใหม่มาทดแทน หรือไม่ก็หมดเงินไปกับการตกแต่งบ้าน หมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้น พบปะผู้คนกินเลี้ยงสังสรรค์ออกงานสังคมค่ะ ช่วงนี้ท่านหมุนเงินหนักมากนะคะ ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่ารายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงนั้นจะเข้ามาบ่อยพอสมควรนั่นเองค่ะ บางท่านก็หมดเงินไปกับการซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม หรือว่าบางท่านมีการนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด ข้อดีนะคะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านนั้นจะเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าท่านจะสามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆได้ หมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะ เพราะว่าท่านมีดวงได้เงินพิเศษ ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่ได้ รับเป็นประจำนะคะ เช่นมีคนใช้ไหว้วานและให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน ได้เงินจากงานพิเศษ ได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหา หรือว่าได้เงินจากการเจรจาต่อรอง จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างค่ะ ขาดเงินก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอ คนช่วยเหลือข้อนี้ก็ชัดเจนมากๆ และจะเป็นคนเดิมๆที่เคยช่วยเหลือท่านมาด้วยนะคะ หากท่านพื้นฐานดวงดีๆนะคะ ก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะ แต่ว่าจะได้ไม่มาก ได้มาแล้วร่ำรวยปลดหนี้ปลดสิน ยังไม่ใช่ราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านเสี่ยงแค่หอมปากหอมคอ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงในประเทศหรือว่าต่างประเทศ เสี่ยงกับคนประเทศเพื่อนบ้าน ท่านใดที่ทำมาค้าขาย ขายดีนะคะ แต่ว่าท่านจะเหนื่อยกับการขายพอสมควรค่ะ พยายามกระตุ้นยอดขายด้วยๆนะคะ และหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยเพิ่มยอดขายค่ะ จะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าโดยรวมท่านมีกินมีใช้ เงินไม่ถึงขั้นขาดมือแน่นอนนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ คนโสดถือว่าโดดเด่นพอสมควร มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากพูดคุยด้วย เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะ แต่ขอให้ท่านค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งไว้ใจเขามากจนเกินไป เพราะหากไม่ใช่อีกไม่นาน เขาจะเปิดเผยธาตุแท้และตัวตนออกมาค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่น ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันบ่อยขึ้น แต่ว่าบางช่วงท่านอารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเดี่ยวดีเร็วร้าย ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆให้มากๆ เพราะว่าโดยรวมชีวิตคู่ถือว่ามีความสุขดีนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เช่นปวดข้อเข่าข้อศอกปวดเอวหลังคอบ่าไหล่ และท่านระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เดินเตะนั่นชนนี่หัวชนนั่นชนนี่ ท่านไม่น่าจะเจ็บก็เจ็บ และให้ระมัดระวังช่วงนี้เป็นหวัดและติดเชื้อต่างๆได้ง่ายมาก ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆในช่วงระยะเวลานี้อย่าประมาทอย่าใจร้อนค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงทาน หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ ก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้ง หากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญ ก็แนะนำให้ท่านสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้นะคะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ขอให้ทุกท่านนั้นเงินไหลนองทองไหลมาสวัสดีค่ะ